รู้หรือไม่ การที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และมีการดูแลเท้าที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เท้า กลายเป็นแผลเบาหวานที่เท้า จนทำให้ต้องถูกตัดเท้าได้ การเกิดแผลเบาหวานที่เท้าของผู้ป่วยเบาหวานมีประมาณร้อยละ 15 ถึง 25 หรือประมาณ 40 ถึง 60 ล้านคนของผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลก หากปล่อยไว้โดยไม่ได้รับการรักษาดูแลที่ถูกต้องเหมาะสม ทำให้เกิดการติดเชื้อลุกลาม จนทำให้ถูกตัดอวัยวะได้ โดยทุก 30 วินาที ผู้ป่วยเบาหวานที่เกิดแผลเบาหวานที่เท้า และมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจะถูกตัดขาอย่างน้อยหนึ่งราย ตำแหน่งที่ถูกตัดมากที่สุดคือนิ้วหัวแม่เท้า รองลงมาเป็นการตัดใต้เข่า เมื่อคุณเป็นแผลเบาหวานที่เท้า ย่อมส่งผลกระทบต่อตัวคุณและคนรอบข้างตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย การติดเชื้อนำมาสู่การตัดเท้า เกิดความพิการ ทำให้ช่วยเหลือตนเองได้น้อยลง สาเหตุการเกิดแผลเบาหวานที่เท้า ระบบประสาทส่วนปลายเท้าเสื่อม จากน้ำตาลในเลือดสูง ทำให้เท้าชาและรับความรู้สึกได้น้อย หากเกิดแผลอาจไม่รู้ตัวจนแผลลุกลาม เสี่ยงต้องตัดนิ้วหรือตัดเท้า นอกจากนี้ยังทำให้เท้าผิดรูป เช่น นิ้วงอ ฝ่าเท้าโก่ง หรือเกิดหนังแข็งที่กลายเป็นแผลได้ หลอดเลือดอุดตันจากไขมันและแคลเซียม ทำให้เลือดไหลเวียนที่เท้าลดลง หากหลอดเลือดอุดตันมาก ทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงที่เท้า ส่งผลให้นิ้วมีสีดำ จนทำให้โดนตัดนิ้วเท้าได้ แผลติดเชื้อง่าย เมื่อเท้ามีการติดเชื้อจากแบคทีเรีย ทำให้เกิดแผลได้ และทำให้แผลหายช้าลง มีการอักเสบที่นานขึ้น ซึ่งนำไปสู่การตัดนิ้วเท้าหรือตัดเท้า สาเหตุที่ทำให้เกิดแผลเบาหวานที่เท้า เช่น อายุที่มากขึ้น เนื่องจากร่างกายมีสภาพเสื่อมถอยมากขึ้น ซึ่งมีผลต่อการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงที่เท้า ทำให้มีโอกาสเกิดแผลเบาหวานที่เท้าได้ง่าย ระยะเวลาเป็นโรคเบาหวานนาน มักมีผลต่อการทำงานของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่เท้าลดลง ทำให้เกิดแผลเบาหวานที่เท้าได้ โรคอ้วนที่ทำให้น้ำหนักไปเพิ่มแรงกดที่เท้า การไม่สวมรองเท้าหรือสวมรองเท้าไม่เหมาะสม เสี่ยงทำให้เกิดแผลเบาหวานที่เท้าได้ง่ายขึ้น และการสูบบุหรี่ที่ทำให้หลอดเลือดไปเลี้ยงที่เท้ามีออกซิเจนลดลง จึงมีโอกาสเกิดแผลเบาหวานที่เท้าได้ แผลเบาหวานที่เท้าสามารถป้องกันได้ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยการดูแลเท้าให้ถูกต้องและมีความเหมาะสม ประกอบด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ การตรวจเท้าด้วยตัวเองทุกวันเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน ควรตรวจดูและใช้มือคลำหรือนำกระจกมาส่อง หรือสัมผัสที่ฝ่าเท้าและเล็บเท้าทั้งสองข้าง ว่ามีแผล ตุ่มผื่น จุดแดง บวมร้อน หนังแข็งหรือไม่ โดยเฉพาะบริเวณปุ่มกระดูก บริเวณจุดลงน้ำหนัก บริเวณง่ามนิ้วเท้า ถ้ามีให้รีบหาสาเหตุเพื่อหาทางแก้ไขเบื้องต้น และไปพบแพทย์เพื่อดูแลรักษาต่อ ผู้ป่วยเบาหวานควรทำความสะอาดเท้าด้วยน้ำสะอาด ฟอกเท้าด้วยสบู่ที่มีฤทธิ์อ่อน อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น แล้วเช็ดเท้าให้แห้ง โดยเฉพาะซอกระหว่างนิ้วเท้าทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันการอับชื้นไม่ควรเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการแช่เท้า เนื่องจากการแช่เท้านั้นจะทำให้ไขมันที่ผิวหนังบริเวณเท้าออกไป ทำให้ผิวแห้งเกิดแผลได้ง่าย หากมีปัญหาทางสายตาหรือมีน้ำหนักที่มาก ควรให้คนอื่นช่วยดูแลทำความสะอาดเท้าและเช็ดเท้าให้ มีการทาโลชั่นเพิ่มความชุ่มชื้น แต่ไม่ควรทาบริเวณง่ามนิ้วเท้า หรือระหว่างซอกนิ้วเท้าทั้งสองข้าง เพราะอาจทำให้เกิดการอับชื้น เกิดเชื้อราได้ ควรตัดเล็บเท้าเป็นประจำทุกสัปดาห์หรือเมื่อจำเป็น โดยตัดตามแนวขอบเล็บ ไม่ตัดลึกจนไปถึงจมูกเล็บหรือมุมเล็บ เพราะอาจทำให้เกิดแผลได้ หลังตัดแล้วใช้ตะไบขัดรอยคมของเล็บ เพื่อป้องกันการเกิดเล็บขบ และควรตรวจเล็บเท้าทุกวัน หากพบปัญหาควรไปพบแพทย์ ควรใส่ถุงเท้านักกีฬาที่ทำมาจากเส้นใยอะคริลิก เนื่องจากดูดซับระบายเหงื่อและความชื้นได้ดี ถุงเท้าควรขนาดพอดีกับเท้า และควรกลับด้านในออกหากมีตะเข็บเพื่อลดการเสียดสี ควรทำความสะอาดถุงเท้าทุกวัน และมีการใส่ถุงเท้าก่อนใส่รองเท้าเสมอ เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม และลดการเกิดแรงเสียดสีระหว่างเท้ากับพื้นดิน ไม่ควรเดินเท้าเปล่า ควรใส่รองเท้าตลอดเวลา เลือกรองเท้าที่มีขนาดพอดีกับเท้า ไม่คับหรือหลวมเกินไป รองเท้าที่ดีควรปิดปลายเท้าและหุ้มส้นเท้า และทำมาจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่น เช่น หนังหรือผ้า เพื่อช่วยระบายอากาศและความชื้น หรือสามารถสวมรองเท้าแบบเปิดนิ้วเท้าที่มีสายรัดส้น พื้นล่างรองเท้าแข็งแรง ไม่ลื่น พื้นรองเท้านุ่มเรียบ หากมีปัญหาที่เท้า ควรดูแลเบื้องต้นก่อนไปพบแพทย์ 1. หนังแข็งหรือที่เรียกว่าตาปลา เกิดจากแรงกดที่ฝ่าเท้า เป็นวงขนาดเล็ก มักเกิดบริเวณที่มีการลงน้ำหนักมาก เช่น ฝ่าเท้าด้านบน ด้านล่างนิ้วเท้า หากมีแรงกดบริเวณดังกล่าว เป็นเวลานานจะกลายเป็นสีเหลือง และมีขนาดใหญ่ได้ ควรมีการประคบน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ 5-10 นาที เพื่อให้บริเวณดังกล่าวชุ่มชื้น หรือนำหินขัดเท้าถูเบาๆ ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ควรขจัดหนังแข็งด้วยตนเองและใช้สารเคมี ควรไปพบแพทย์เพื่อขจัดหนังแข็งหรือตาปลาออก จากนั้นให้ทาโลชั่นที่ผิวหนังบริเวณที่ขจัดหนังแข็งหรือตาปลาออก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น 2. ตุ่มน้ำห้ามใช้เข็มเจาะเอง เพราะจะทำให้เกิดการอักเสบ ควรไปพบแพทย์เพื่อรักษาอย่างถูกวิธี 3. แผลที่เท้าควรใช้น้ำเกลือทำความสะอาดแผลเบื้องต้น จากนั้นไปพบแพทย์ทันที เพื่อรับการรักษาเพื่อป้องกันแผลเกิดการติดเชื้อ การบริหารเท้าควรหมั่นกระทำเป็นประจำ เพื่อช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และส่งเสริมการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงที่ปลายเท้า โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ควรบริหารเท้าให้ครบทุกท่าทั้งหมด 10 ท่าดังนี้ 1. ท่างอ เหยียดนิ้วเท้า กระดกนิ้วเท้าขึ้น ลง สลับกันโดยไม่ยกส้นเท้า 2 ท่านวดฝ่าเท้า กระดกปลายเท้าขึ้นแล้วกดปลายเท้าลง สลับยกส้นเท้าขึ้น 3 หมุนฝ่าเท้า ยกปลายเท้าขึ้นแล้วหมุนออกและเข้าเป็นวงกลม 4 หมุนส้นเท้า ยกส้นเท้าขึ้นหมุนเป็นวงกลมทั้งสองข้าง 5 ยืดปลายเท้าชี้ออก ยกขาเหยียดตรงปลายเท้าชี้ออกจากตัว 6 ยืดปลายเท้าเข้าหาลำตัว ยกขาแล้วงอปลายเท้าหวนเข้าหาลำตัว 7 ยืดปลายนิ้วเท้าเข้าหาตัว ทำท่าที่ 6 พร้อมกันทั้งสองข้าง 8 งอเหยียดฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ขยับข้อเท้าไปมาโดยไม่ขยับขา 9 เขียนตัวเลขในอากาศ ตั้งแต่เลข 1 ถึง 10 ให้ผู้ป่วยเบาหวานยกปลายเท้าเหยียดเข่าตรง ใช้ข้อเท้าหมุนเป็นวงกลม เขียนเป็นตัวเลขในอากาศ 10 สร้างและทำลายลูกบอล นำกระดาษหนังสือพิมพ์วางลงบนพื้น ใช้เท้าทั้งสองข้างทำกระดาษเป็นลูกกลมๆ จากนั้นทำลายลูกบอลด้วยการใช้ปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้าง ท่านี้ควรปฏิบัติท่าละ 10 ครั้ง หากผู้ป่วยเบาหวานมีการปฏิบัติพฤติกรรมในการป้องกันการเกิดแผลเบาหวานที่เท้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมอาหารที่เหมาะสม การใช้ยาและรับประทานยาอย่างเหมาะสม การออกกำลังกายในที่นี้คือการทำสมาธิบำบัด SKT ท่าที่ 1 และท่าที่ 3 เป็นประจำต่อเนื่อง เนื่องจากงานวิจัยพบว่าการทำสมาธิบำบัด SKT ท่าที่ 1 และท่าที่ 3 จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ รวมไปถึงมีการดูแลเท้าอย่างถูกต้องเหมาะสม ก็จะลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เท้า ป้องกันการเกิดแผลเบาหวานที่เท้าได้ และช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง การมีพฤติกรรมการดูแลเท้าที่ดีนั้น เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ไม่ยาก การมีเบาหวานก็เบาเท้าได้ในที่สุด